ไอ้เจ้าปีศาจเนี่ยโครงกระดูกเนี่ยแล้วต้องการมันละ แค่นี้แล้วก็ไม่ ควรเห็นมันอีกแล้ว ฉันจะหาในรางวัลยิ่งใหญ่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยพูดอย่างยังสนุกเลยใช่ใช่ไหมใช่เลยใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ สวิตเซอร์แลนด์ นายคิดว่าหนังสนุกไหมสนุกมากๆฉันกินมกคันไม่กลัวหรอกนะ ทีนี้แหละ จะยิงตาสักคนใดคนหนึ่งนั่นแหละ ฉันจะได้โจมตีมันแล้ว ฮ่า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 อ่ะ ไม่ใช้ฝั่งนี้มันจะดีกว่าไทย ใช้มันตัวล่อเอง มานี่ดีเว้ยเลยสาว มีดอะไรนั่น แต่ไม่ได้มันแทงฉันแล้วอ่ะ อย่าให้มันเป็นไทยให้ได้นะ ฉันควรจะเล็งและตาย ไม่น่ารอดหรอก ไม่น่ารอด ไม่รอดหรอก ไปแล้วครับพี่ใจ วิ่ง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  เก็บอาวุธตอนและก็ วิ่ง เฮ้ย รักเชสสัน นายพอจะมีอาหารให้ไหมเนี่ย มีอยู่นะอะไรเหรอ ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันไม่เอาอาหารแล้วฉันจะเอาระเบิด รักเทสซัสฉันนายมีไหมมี แน่นอนเพราะฉันอะเอาพวกระเบิดเนี้ยไปต่อสู้แต่ฉันมีปืนเยอะกว่านะเอาไปเลย อันนี้คือเราระเบิดของนายเนี่ย เป็นใบมีดนะ เออ ใบมีดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราอะปาไปโดนศัตรูอะไรใช่ไหม มีระเบิด ไปแล้วแล้วแล้วเวลในมีแผนที่จะสู้ไอ้ซอมบี้นั่นได้ไหมเนี่ย มันกำลังคืบคลานเข้ามาหานะ ฉันรู้อยู่ แล้วอะไรล่ะ อังกฤษใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวฉันมีอันนี้ ฉันไปขอสหรัฐแป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ฉันเอามาแล้ว แหลมมาก จิ้มทีมี จิ้มทีมีโอ้แตก เวลจริงนะที่เรามาที่นี่เพื่อจะสำรวจสัตว์ป่าแล้วก็จัดการน่ะ จริงสิ อเมริกาคิดว่าจริงไหม น่าจะจริง อังกฤษจริงไหม น่าจะจริงนะ โอเค แล้วก็หากันเลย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 